สวัสดีค่ะ สันติสุขณปลายด้ามขวานวันนี้กับตอนที่มีชื่อว่ายุทธศาสตร์ทางสายน้ำค่ะ ซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำจืดในหมู่บ้านชายทะเลในจังหวัดปัตตานี ที่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำจืดเป็นประจำทุกปี อันเนื่องมาจากน้ำทะเลหนุนค่ะ กอรมนภาคสี่และสอบต.จึงได้ร่วมกันจัดทำโครงการก่อสร้างระบบผลิตประปาจากแหล่งน้ำดิบจ่ายน้ำให้กับประชาชนในเขตบ้านตันหยงเปาและชุมชนใกล้เคียงรวม สิบสอง หมู่บ้าน โดยมีกรมชลประทานเป็นผู้ดำเนินการค่ะ
โครงการแก้ไขปัญหาน้ำบ้านตันหยงเปานะครับในความรับผิดชอบของโครงการชลประทานปัตตานี จุดเริ่มต้นของโครงการก็คือพื้นที่บ้านดอนนานะครับเป็นจุดรับน้ำจาก เขื่อนปัตตานีเป็นน้ำดิบเพื่อจะส่งน้ำไปให้บ้านท่ายามูแล้วก็ส่งน้ำต่อไปบ้านตันหยงเปา ปัจจุบันก็ได้ก่อสร้างบ่อพักน้ำแล้วก็สระเก็บน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคือบ่อพักน้ำก็จะอยู่ที่บ้านดอนนา สระเก็บน้ำก็อยู่ที่บ้านท่ายามูนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็กำลังวางท่อส่งน้ำอยู่ ซึ่งโครงการทั้งหมดจะแล้วเสร็จก็ประมาณเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น บริเวณที่จะสร้างระบบประปานะครับปัจจุบันก็อยู่ระหว่างปรับพื้นที่เพื่อจะดำเนินการก่อสร้างนะครับในพื้นที่ด้านหลังก็จะเป็นสระเก็บน้ำที่จะส่งน้ำมาจากบ้านดอนนาไปสร้างเป็นระบบประปาเพื่อส่งให้แจกจ่ายตามหมู่บ้านต่อไปหกหมู่บ้านก็เป็นระยะทางความยาวของท่อประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ท่อสายแรกก็จะไปบริเวณบ้านดอนนาบริเวณจุดแรก สายที่สองก็จะไปบ้านตันหยงเปา ประชาชนได้รับประโยชน์ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าครัวเรือน
จากปัญหาความเดือดร้อนด้านน้ำนำไปสู่กระบวนการแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำก็ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการที่สามารถช่วยดับร้อนให้แก่พี่น้องในชุมชนได้เป็นอย่างดีนะคะ ในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้เราคงได้เห็นรอยยิ้มของพี่น้องในชุมชนกันค่ะ สวัสดีค่ะ